บ้านนิยายภูมิใจเสนอ นิยายชีวิตรัก ความแค้นและการต่อสู้ เรื่อง เสือใบ โดยปออินทรปาลิต ตอน ปราบมังกรดำด้วยแส้
พี่ใบ จอมโจรยิ้มให้หล่อน
อย่าร้องไห้ธิดา
เขาเรียกนามจริงของหล่อน
พี่เห็นหน้าแอดแล้วเศร้าใจอย่างที่สุด มันทำให้พี่ต้องนึกถึงเสือเผา เพื่อนร่วมชีวิตของพี่ที่ได้สูญเสียชีวิตไปอย่างกล้าหาญจากการรบกับกองพันตำรวจผสมที่เบตงเมื่อตุลาปีก่อนนี้ พี่ชายของแอดเปรียบเหมือนน้องชายร่วมสายโลหิตของพี่คนหนึ่ง เขาตายเพื่อพี่และเพื่อเชิ้ตดำ ถึงแม้พี่กับเขาไม่มีวันที่จะพบกันอีก แต่พี่กับเชิ้ตดำทุกคนก็ยังระลึกถึงเขาอยู่เสมอ
นางโจรสาวสะอื้นเบาๆ นึกถึงพี่ชายและนึกสงสารตัวเอง พี่จ๋า หลังจากที่เขาสิ้นชีวิตแล้ว แอดกับพ่อต้องลำบากยากเย็นอย่างที่สุด เพราะไม่มีใครอุปการะเลี้ยงดูเรา เงินบำนาญของพ่อมีเพียงเล็กน้อยเท่านั้น และเงินเดือนของแอดจากอาชีพครูก็ไม่มากมายอะไร แอดพยายามสืบหาตัวพี่แต่ก็ไม่ได้ข่าว มีแต่ข่าวอกุศลที่โจทย์กันว่า พี่ใบถูกยิงตายในป่าเบตง แต่พ่อกับแอดไม่เชื่อข่าวนี้ ต่างมั่นใจว่า พี่ใบคงจะหนีเล็ดลอดไปได้ ขุนโจรพยักหน้าช้าๆ
เล่าต่อไปแอด พี่อยากรู้เรื่องของแอดกับคุณอา
เขาหมายถึงบิดาของหล่อน เมื่อรายได้ของเราไม่พอกับรายจ่าย พ่อกับแอดก็ได้รับความเดือดร้อน ต้องเป็นหนี้เป็นสินเขา มันเป็นคราวเคราะห์ของแอดจ้ะพี่ใบ โรงเรียนที่แอดสอนหนังสืออยู่ ได้กระทำความฝ่าฝืนพระราชบัญญัติโรงเรียนราษฎร์ กระทรวงจึงสั่งปิด แล้วแอดว่างงานคราวนี้ พ่อกับแอดก็ทวีความเดือดร้อนยิ่งขึ้น พ่อต้องถูกเจ้าหนี้รายหนึ่งยึดทรัพย์ ความยากจนทำให้พ่อคิดดิ้นรน ในที่สุด พ่อก็ร่วมงานกับเพื่อนเก่าคนหนึ่งประกอบอาชีพในทางทุจริต ทุกสิ่งทุกอย่างพ่อปิดบังแอด พ่อทิ้งให้แอดอยู่บ้านตามลำพัง พ่อขายฝิ่นเถื่อนจ้ะพี่ใบ เพื่อนของพ่อเป็นนายทุน และพ่อเป็นคนเดินฝิ่น เมื่อพ่อมีอาชีพเช่นนี้ พ่อก็กลายเป็นคนกว้างขวางในหมู่นักเลง ฐานะของเราดีขึ้นอย่างรวดเร็ว ชั่วระยะเวลาไม่กี่เดือนพ่อมีเงินนับหมื่น พวกนักเลงเคารพนับถือพ่อ เพราะรู้ว่าพ่อเป็นพ่อของพี่เผา ต่อมาพ่อถูกเพื่อนหักหลัง พ่อก็ยิงในหงวนตายในร้านบิลเลียดทางหัวลำโพง และพ่อก็พาแอดหนีไปจากบ้าน ไปเช่าบ้านหลังหนึ่งทางตรอกจันทร์ พ่อเริ่มสะสมบริวารตั้งเป็นซ่องโจรขึ้น คือคณะมังกรดำ ซึ่งเริ่มด้วยสมาชิกเพียง5 คนเท่านั้น พ่อเป็นไอ้เสือไปแล้ว พ่อฆ่าในหงวนตาย พี่ใบ พ่อบ่นถึงพี่ใบเสมอ พ่อว่าพี่ใบยังไม่ตาย วันหนึ่งพ่อคงจะได้พบกับพี่ใบ และจะได้ร่วมงานกัน พ่อเคยมีอดีตการเป็นนักเลงมาแล้ว ถึงแม้พ่อมีอายุตั้ง50 ปี ก็ยังมีสมรรถภาพเข้มแข็ง พ่อนำมังกรดำออกปล้นอย่างอุกอาจ บางครั้งก็พาสมุนไปตามจังหวัดใกล้เคียง พ่อมีความกล้าหาญและเยือกเย็นเหมือนพี่ใบ การปล้นทุกครั้งสำเร็จเรียบร้อย ในที่สุด พ่อก็มีเงินพอจะซื้อบ้านใหญ่ๆสักหลังหนึ่ง และพ่อก็ขอซื้อบ้านนี้จากชาวจีนคนหนึ่ง จัดเป็นซ่องมังกรดำต่อไป บริวารของพ่อมีจำนวนเพิ่มขึ้นตามลำดับ ทุกคนจงรักภักดีต่อพ่อเหมือนกับพวกเชิ้ตดำ มีความจงรักภักดีต่อพี่ใบ ขุนโจรนิ่งฟังด้วยความสนใจยิ่ง
อาเป็นนักเลงเต็มตัว
เขาพูดเสียงหนักๆ
อาเคยแนะนำให้เหลี่ยมนักเลงแก่พี่มามาก เพราะสมัยโน้นอาเป็นดาวร้ายมาแล้ว ถ้าเสด็จในกรมไม่เหนี่ยวรั้งเอาตัวอาไปรับราชการ อาก็คงไม่ได้รับราชทินานามเป็นท่านขุน เล่าต่อไปจ้ะแอด
หล่อนเงยหน้ามองดูรูปถ่ายของขุนราชศักดิ์บิดาบังเกิดเกล้าของหล่อน ซึ่งประดิษฐ์อยู่ในกรอบไม้เหนือผนังตึก ในเครื่องแบบเต็มยศของข้าราชการพลเรือน แล้วธิดาก็ถอนใจยาว หยาดน้ำตาไหลคลอหน่วย หล่อนหงอยเหงาและว้าเหว่ที่สุดเมื่อขาดพ่อ หล่อนต้องเผชิญโลกตามลำพัง ในราวกลางเดือนสิงหาคมปีที่แล้วพ่อได้นำพวกมังกรดำเข้าปล้นบ้านธนบดีคนหนึ่งทางถนนวิทยุ แต่แผนการของพ่อล่วงรู้ไปถึงตำรวจก่อน กองปราบพิเศษจำนวนหนึ่งจึงไปซุ่มดักรับมือกับพวกมังกรดำ เมื่อพ่อพาบริวารไปถึงจึงเกิดปะทะกับตำรวจ พ่อถูกปืนกลได้รับบาดเจ็บสาหัส พวกลูกน้องช่วยกันนำพ่อหลบหนีมาได้อย่างหวุดหวิด พี่จ๋า แอดพยาบาลพ่อได้3 วัน พ่อก็ตัดช่องน้อยหนีไป ก่อนที่พ่อจะสิ้นใจตาย พ่อได้เรียกบริวารทั้งหมด ซึ่งมีจำนวนเกือบ100 คนเข้ามาสั่งเสีย พ่อจะตั้งให้ชิด สมุนคนสนิทของพ่อดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้ามังกรดำแทนพ่อ แต่บริวารทุกคนไม่เห็นพ้องด้วย เขาต้องการให้แอดเป็นหัวหน้าโจรมังกรดำ พ่อก็ต้องอนุโลมตามความคิดเห็นของลูกน้อง แล้วพ่อก็สิ้นใจตายในวงแขนของแอด พูดจบหล่อนก็ร้องไห้กระซิกกระซิก พี่จ๋า พ่อจากแอดไปเสียแล้ว ความจำเป็นทำให้แอดต้องทำตัวให้เข้มแข็ง แอดหวาดกลัวเจ้าหน้าที่อย่างที่สุด แอดกลัวถูกยิงตาย แต่เมื่อแอดนำบริวารออกปล้น2-3 ครั้ง ความเคยชินก็เกิดขึ้น จิตใจของแอดจึงเข้มแข็งเหมือนกับผู้ชายคนหนึ่ง เรื่องของแอดมีเท่านี้เองแหละพี่ ขุนโจรยกมือลูบเรือนผมเธอด้วยความรักและเอ็นดู เขากับธิดาสนิทสนมกันมาก เห็นเธอมาตั้งแต่เธอเป็นนักเรียน พี่ชายของเธอคือเสือเผาเป็นเพื่อนเกลอของเขา เสือเผาคือร้อยเอกเผาอดีตผู้บังคับกองร้อยทหารม้า และเสือเผาคนนี้เองที่ดำรงตำแหน่งเป็นเสนาธิการเชิ้ตดำจัดตั้งกองม้าอันแข็งแกร่งขึ้น
แอดเอ๋ย ไม่ใช่ว่าพี่ลืมแอดหรอก พี่นึกถึงอากับแอดเสมอ แต่ไม่อาจจะทราบได้ว่าไปตกระกำลำบากอยู่ที่ไหน หลังจากค่ายเบตงแตก เชิ้ตดำที่เหลือตายอยู่ไม่กี่คน ก็แตกฉานซ่านเซ็นไปหมด พี่ท่องเที่ยวอยู่ทางปักใต้เกือบครึ่งปี จึงเข้ามากรุงเทพ น้องสาว ในที่สุดเราก็ได้มาพบกันแล้ว พี่ไม่ได้นึกฝันเลยว่า หัวหน้ามังกรดำคือแอด พี่เดือดดาลที่สุดเมื่อแอดประกาศท้าทายพี่
ธิดาว่า ก็เพราะแอดต้องการพบพี่ใบนะสิจ๊ะ มันมีวิธีเดียวเท่านั้นที่แอดจะได้พบกับพี่ใบ แอดจะได้มอบตัวและมอบบริวารทั้งหมดให้อยู่ในความคุ้มครองของพี่ แอดได้เล่าความจริงในเรื่องพี่ใบให้ในวงทราบคนเดียว ในวงบอกพี่เหรอจ๊ะว่าแอดอยู่ที่นี่ เขาสั่นศีรษะ
เปล่าจ้ะ แต่พี่สะกดรอยติดตามเจ้าวงมา เมื่อคืนวานนี้เห็นเจ้าวงเข้ามาในบ้านนี้ พี่ก็รู้ว่าที่นี่เป็นสำนักของมังกรดำ
พี่ใบมาคนเดียวเหรอจ๊ะ เขาหัวเราะ
<laughs> พี่มากับคนของพี่อีก2 คน ให้คอยพี่อยู่ที่รถข้างนอก แย่เมื่อเรามาพบกันอย่างนี้แล้ว พี่ก็จะต้องทำหน้าที่เป็นผู้ปกครองแอดต่อไป แอดไม่ใช่คนอื่น แอดคือน้องสาวของพี่
นางโจรสาวก้มลงกราบบนตักเขา แล้วเงยหน้าขึ้น ยกมือทั้งสองกอดคอเขา แอดสบายใจแล้วพี่จ๋า ทุกวันนี้แอดว้าเหวที่สุด แอดมีชีวิตอยู่บนปลายหอกปลายดาบ แอดจะเลิกเป็นโจร พวกบริวารเขาก็ไม่ยอม แอดอบอุ่นใจแล้วที่ได้พบพี่ใบ
แต่บริวารของแอดเขาจะยอมเป็นสมุนของพี่เหรอแอด
แน่นอนค่ะ ทุกคนรักเคารพแอดมาก แอดจะเล่าความเดิมของเราให้เขาฟัง และจะขอให้มังกรดำทุกคนยอมมอบตัวเป็นบริวารของพี่ ถ้าหากว่าใครขัดข้องก็ให้เขาลาออกไป แอดไม่มีความสามารถพอที่จะปกครองพวกเขาได้ แอดเป็นผู้หญิงนี่จ้ะ การเป็นนายโจรย่อมหมายถึงการรับผิดชอบในชีวิตของพวกบริวารของเราด้วย
จ้ะถูกแล้ว ความจีรังยั่งยืนหรือความพินาศของกองโจรอยู่ที่หัวหน้าคนเดียว พี่ยินดีจะปกครองแอดและมังกรดำต่อไปแต่เรายังจะต้องปรึกษาหารือกันอีกมากในเรื่องนี้
ธิดายิ้มให้เขา นางโจรสาวมีสีหน้าชุ่มชื่นขึ้น ลงไปข้างล่างเถอะจ้ะพี่ใบ แอดจะได้แนะนำพี่ให้คนของแอดเขารู้จัก และจะลองสังเกตกิริยาเขาดู เขาประคองธิดาให้ลุกขึ้น
ไปสิแอด พี่จะเลยพาแอดไปสำนักของพี่ด้วยเพื่อจะได้ให้แอดรู้จักเชิ้ตดำของพี่ ถึงแม้ว่าเขาไม่รู้จักแอดแต่เขาก็คุ้นเคยเคารพนับถือพี่ชายของแอดมาก บริวารของพี่ส่วนมากเป็นคนเก่าแก่ของพี่ทั้งนั้น ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาตั้งแต่อยู่ในป่าลพบุรีโน่น
เสือใบจูงมือหล่อนพาเดินออกไปจากห้อง ความตื่นเต้นแปลกใจที่ได้พบกับธิดาหายไปแล้ว แต่ความหนักอกหนักใจกำลังเกิดขึ้นกับเขา เขาจะต้องทำหน้าที่ปกครองอารักขาธิดาและบริวารของหล่อนต่อไป เชิ้ตดำกับมังกรดำอาจจะเข้ากันไม่ได้ อย่างไรก็ดี เขาจะพยายามประสานความเป็นมิตรระหว่างมังกรดำกับเชิ้ตดำให้ปรองดองกันจนได้ บรรดาสมุนโจรของธิดาเป็นส่วนมากต่างตกลงใจที่จะมอบตัวให้เป็นบริวารของเสือใบต่อไป แต่มังกรดำในราว 5-6 คน มีเจ้าชิดเป็นหัวหน้า ได้ตัดสินใจที่จะลาออกเพื่อไปตั้งกองโจรของตนขึ้น เพราะไม่มีความปรารถนาที่จะเป็นบริวารของเสือใบนั่นเอง บุรุษเจ้าของนามชิด เคยเป็นสมุนแขนขวาของนางโจรสาวมาแล้ว ชิดมีฝีไม้ลายมือในการต่อสู้อย่างยอดเยี่ยม จิตใจเข้มแข็ง ไม่หวาดหวั่นต่อภัยอันตราย เป็นนักสู้ที่พวกมังกรดำครั่นคร้าม เขาดำรงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาของธิดา ซื่อสัตย์จงรักภักดีต่อหล่อน ก็เนื่องจากชิดหลงรักหล่อนนั่นเอง แต่เมื่อความจริงปรากฏว่า นางโจรกับเสือใบมีความสัมพันธ์ต่อกันอย่างสนิทสนม และธิดาขอให้มังกรดำทุกคนยอมมอบตัวเป็นสมุนของเสือใบ เจ้าชิดกับเพื่อนบางคนก็ปฏิเสธเสียงแข็ง ถึงกับเป็นปากเสียงกับธิดาอย่างรุนแรง
ผมก็ชายชาติเสือคนหนึ่งคุณธิดา
ชิดพูดอย่างนี้
เสือใบเขาจะเก่งกาจเพียงไหน ก็เป็นความสามารถของเขาแต่ผมก็หนึ่งเหมือนกัน ผมได้ตั้งปณิธานไว้แล้วว่าผมจะเป็นลูกน้องของคุณคนเดียวเท่านั้นเมื่อคุณมอบตัวให้อยู่ในความปกปักรักษาของเสือใบ และสมาชิกมังกรดำเป็นส่วนมากก็มีความเห็นสอดคล้องต้องกับคุณ ผมกับเพื่อนร่วมใจทั้ง5คนนี้ก็พร้อมที่จะลาคุณไปอยู่ที่อื่น
หล่อนพูดกับเขาอย่างดีที่สุด ชิดจ๋า จงเห็นใจฉันบ้าง พี่ใบไม่ใช่คนอื่น เขาเปรียบเหมือนพี่ชายร่วมสายโลหิตของฉัน ฉันรู้ตัวฉันดีว่า ฉันไม่สามารถจะดำรงตำแหน่งนายโจรได้ต่อไป เพราะฉันเป็นผู้หญิง และฉันเป็นเด็กเกินไป ชิดว่า
แต่คุณก็ได้ปกครองพวกเรามาด้วยดี การปล้นทุกครั้งก็สำเร็จเรียบร้อย ผมบอกคุณตามตรงว่า ผมไม่ได้เกลียดชังหรืออิจฉาริษยาเสือใบหรอกครับ แต่ผมจะยอมเป็นลูกน้องเขาไม่ได้เป็นอันขาด ผมคิดว่า ควรจะตั้งตัวเป็นนายโจรเสียเองดีกว่า
ธิดาพยายามวิงวอนเขาให้ร่วมงานกับหล่อนต่อไป โดยมีเสือใบเป็นผู้นำ แต่ชิดกับเพื่อนอีก4คนปฏิเสธ ในที่สุด ธิดาก็ต้องอนุญาตให้เขาแยกทางไปตามความประสงค์ หล่อนจ่ายเงินให้ชิด 2,000 บาท ส่วนเพื่อนของชิดอีก4คนได้เงินจากหล่อนคนละ500 บาท และหล่อนก็ขอร้องชิด ค่ำวันนี้ฉันได้จัดการเลี้ยงต้อนรับพี่ใบที่บ้านของเรา และจะมอบตัวพวกเราให้เป็นสมุนของเขา ชิด โปรดเห็นแก่ฉัน เธอจะต้องร่วมการกินเลี้ยงนี้ด้วย เพื่อให้เกียรติฉันกับพี่ใบ และพรุ่งนี้เช้า เธอค่อยไปจากนี่นะจ๊ะ ชิดคนดี ชิดรับคำหล่อน
ครับ ผมกับเพื่อนๆจะอยู่ในงานนี้ ไม่มีอะไรหรอกครับคุณธิดา ผมเป็นลูกผู้ชายคนหนึ่ง ผมจะยอมเป็นลูกน้องของเขาง่ายๆไม่ได้เป็นอันขาด นอกจากเขามีบุญคุณต่อผมอย่างล้นเหลือ หรือผมได้เห็นความสามารถของเขา
แล้วชิดก็หัวเราะ ค่ำวันนั้นเอง นางโจรสาวได้จัดงานเลี้ยงต้อนรับเสือใบอย่างแข็งแรง สมาชิกมังกรดำเป็นส่วนมาก ต่างเลื่อมใสในตัวขุนโจร และพร้อมแล้วที่จะเป็นบริวารของเสือใบ มีอยู่5คนเท่านั้นที่ไม่เห็นด้วย คือชิดกับเพื่อนร่วมใจ ในราว 18:30 น.ขณะที่สมาชิกมังกรดำและธิดากำลังนั่งสนทนากันเงียบๆอยู่ในห้องโถงชั้นล่าง เสียงแตรไฟฟ้าของรถยนต์คันหนึ่งก็ดังขึ้นที่หน้าตึก นางโจรสาวผุดลุกขึ้นยืน ใบหน้าของหล่อนยิ้มแย้มแจ่มใส ธิดาเดินออกจากห้องโถง ในเวลาเดียวกันฟอร์ดเก๋งคันเล็กก็แล่นมาหยุดหน้าตึก เสือใบในเครื่องแต่งกายแบบเชิ้ตดำพาร่างอันสูงใหญ่ก้าวลงมาจากรถ ต่อจากนั้นสิริผู้ช่วยของเขาก็ตามลงมา ธิดารีบเข้าหาเขาและจับข้อมือทั้งสองข้างของขุนโจรบีบแน่น เชิญสิจ้าพี่ใบ พวกเรากำลังรอคอยต้อนรับพี่กับคุณสิริอยู่ที่เดียว อำนวยไม่มาเหรอพี่ จอมโจรยิ้มให้หล่อน
อำนวยเขาต้องอยู่เฝ้าสำนักของเรา ทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยดีหรือจ๊ะแอด
ธิดาเข้าใจคำถามของเขาเป็นอย่างดี จ้าไม่มีอะไรที่ทำให้แอดหนักใจเลย หล่อนมองซ้ายมองขวาและพูดกับเขาด้วยเสียงแผ่วเบา สำหรับชิดกับพวกของเขาอีก4 คนตกลงลาออกจ้ะพี่ สิริพูดเสริมขึ้น
ก็ตามเรื่องเขาเถอะครับ เมื่อเขาไม่สมัครใจเป็นสมาชิกเชิ้ตดำก็แล้วแต่เขา
ค่ะ ดิฉันก็ไม่ได้บังคับใจเขา เชิญข้างบนเถอะค่ะ แล้วหล่อนก็เปลี่ยนสายตามาที่ขุนโจร วันนี้พี่ใบของแอดหล่อมาก เสือใบหัวเราะ เดินตามหล่อนขึ้นบันไดเข้าไปในห้องโถง แล้วสองเสือก็แลเห็นสมาชิกมังกรดำมากมายนั่งอยู่เต็มห้อง เรวัตถอดหมวกสักหลาดดำออก กล่าวทักทายบริวารของหล่อนตามสมควร ธิดานำเขาไปนั่งที่โต๊ะอาหารโต๊ะหนึ่ง เสียงพูดดังแซดไปหมด แทบทุกคนมองดูขุนโจรอย่างชื่นชม อีกสักครู่หนึ่ง การเลี้ยงอาหารค่ำก็เริ่มต้นอย่างครื้นเครง แต่ชายร่างใหญ่4 คนที่นั่งอยู่โต๊ะขวาสุด มีใบหน้าบึ้งตึงตลอดเวลา เขาคือชิดกับเพื่อนร่วมใจของเขา เวลาผ่านพ้นไปตามลำดับ เจ้าชิดเสียงดังขึ้น เขาดื่มเหล้ามากไปหน่อย แต่ไม่ถึงกับมึนเมา เสียงกำปั้นที่ทุบโต๊ะดังปัง ทำให้ทุกๆคนหันมาทางเจ้าชิด
คนอย่างกูไม่เคยเรียกใครว่าพี่เว้ย
เขาพูดกับสมาชิกมังกรดำคนหนึ่งซึ่งนั่งอยู่โต๊ะข้างๆ
เมื่อพวกมึงเห็นใครมีบุญวาสนา มึงจะยอมเป็นข้าเขาก็ตามใจ แต่กูแน่นะไอ้น้องชาย เสือใบจะวิเศษมาจากไหนวะกูก็10 นิ้วเหมือนกัน
สิริหันควับมาทางขุนโจร
เอ๊ะ ไอ้ชิดนี่กำแหงซะแล้วล่ะครับพี่ใบ ผมเตะมันเอง
ขุนโจรสั่นศีรษะ
อย่าคุณสิริ ผมตกลงกับมันดีกว่า
พูดจบเขาก็ผุดลุกขึ้นเดินตรงเข้าไปหาเจ้าชิดซึ่งกำลังนั่งไขว่ห้างดื่มเหล้าในท่าทางที่บอกความเป็นนักเลงเต็มตัว ภายในห้องโถงเงียบกริบ ต่างจ้องตาเขม็งมองดูเสือใบและเจ้าชิด ธิดาไม่ได้ตื่นเต้นตกใจเลย หล่อนยิ้มระรื่น อยากจะให้เจ้าชิดปะทะกับขุนโจร บริวารของหล่อนจะได้เห็นลวดลายของเสือใบ
พี่ชาย
เรวัตพูดยิ้มยิ้ม
เมื่อแกเรียกกันว่าพี่ไม่ได้ กันเองจะยอมมอบตัวเป็นน้องชายของแก
เจ้าชิดเค้นหัวเราะ
<laughs> เปล่า กันไม่ได้ว่าอะไรแก กันพูดให้ไอ้เอิบมันฟังไอ้เอิบมันขอร้องให้กันเป็นลูกน้องของแกซึ่งกันยอมไม่ได้ เพราะกันไม่เห็นว่าแกควรจะเป็นลูกพี่ของกัน
เรวัตพยักหน้าช้าๆ
หมายความถึงฝีมือใช่ไหมเพื่อน
ถูกแล้ว
ชิดตอบอย่างเย่อหยิ่ง
ถ้าเช่นนั้นกันจะพิสูจน์ให้พวกแกเห็นเดี๋ยวนี้ว่าการมีทุกสิ่งทุกอย่างดีกว่าแกดีไหมชิด ถ้ากันแพ้แกแล้วก็กันจะขอมอบตัวเป็นลูกน้องของแกทันที และแกก็จะได้รับสมญาว่าเป็นผู้พิชิตเสือใบ
ชิดสยะยิ้มผุดลุกขึ้นยืน
มึงท้ากูเหรอไอ้ใบ
เออ กูท้ามึง
ชิดเป็นนักสู้ที่ฉวยโอกาส พอเสือใบพูดขาดคำ หมัดขวาของเขาก็ลั่นปังออกจากช่วงแขนกระแทกหน้าขุนโจรอย่างถนัดใจ มันไม่ผิดอะไรกับประเคนด้วยค้อนเหล็ก เสือใบผงะหงายเซไปชนโต๊ะตัวหนึ่ง แล้วร่างของเขาก็ล้มคลืนลงกลางห้อง จมูกและปากแตกเป็นแผล แทนที่จะเดือดดาลคู่ต่อสู้เรวัตกลับหัวเราะ รีบลุกขึ้นยืนอย่างฉับพลัน
กันอยากพบคนจริงอย่างแกมานานแล้ว หมัดแกแน่เหลือเกินชิด มาเข้ามา ถ้ากันแพ้กันจะยอมกราบตีนแกและมอบตัวให้เป็นบริวารของแก
ชิดยิ้มแค่นๆปราดเข้าประจันบานขุนโจรทันที เสือใบกันหมัดสวิงขวาไว้ได้และตอบด้วยหมัดตรงเต็มเหนียว เจ้าชิดกระเด็นหวือไปตามหมัด ขุนโจรไม่ยอมเปิดโอกาสให้ชิดตั้งตัวได้ เขารุกประชิดติดพันเตะด้วยเท้าซ้ายตามด้วยหมัดฮุกขวา ร่างอันสูงใหญ่ของชิดและโต๊ะอาหารโต๊ะหนึ่งล้มลงไปด้วยกันเพราะฤทธิ์หมัดเสือใบ แววตาของชิดวาวโรจน์หน้าเหี้ยมบอกความอำมหิต เขาผุดลุกขึ้นทันทีทันควันกระชากปืนพกในซองปืนข้างขวาออกมา
ไอ้ใบ
ชิดร้องลั่น ด้วยความรวดเร็วราวกับฟ้าแลบ ขุนโจรยกมือขวาจับข้างหลังคอเสื้อของเขา กระชากแส้สีดำที่เหน็บไว้ในเสื้อข้างหลังออกมา พร้อมๆกับที่เจ้าชิดดึงปืนพกออกมาจากซอง พอเจ้าชิดยกรีวอลเวอร์ขึ้น เรวัตก็ฟาดปลายแส้ไปที่ข้อมือคู่ต่อสู้ของเขาเต็มเหนียว เจ้าชิดร้องอุทานออกมาดังๆคำหนึ่ง รีวอลเวอร์ 9 มิลลิเมตรร่วงหลุดจากมือทันที สมาชิกมังกรดำลืมตาโพลงเมื่อได้เห็นอภินิหารของเสือใบนายใหม่ของเขา จอมโจรหัวเราะลั่น เจ้าชิดกระชากปืนพกในซองปืนข้างซ้ายออกมาอีก ปลายแส้สัมผัสข้อมือเจ้าชิดเต็มแรง ปืนพกหลุดจากมืออีกครั้ง ธิดาหัวเราะชอบใจ ส่วนสมุนโจรอมยิ้มไปตามกัน
เห็นหรือยังชิด
เสือใบพูดพลางหัวเราะพลาง
แกใช้ปืนกันใช้แส้แกยังไม่สามารถจะยิงกันได้เลย
พูดจบเขาก็เหวี่ยงแส้ทิ้ง
มาชิด แกก็ชายชาติเสือคนหนึ่ง อย่าเอาเปรียบกันสินะ กันมือเปล่าแกก็ควรจะมือเปล่าด้วย
เจ้าชิดทั้งเจ็บทั้งอาย เขาจ้องมองดูเสือใบราวกับจะกินเลือดกินเนื้อ แล้วชิดก็ยกมือชี้หน้าโจร
ไอ้ใบ อย่านึกว่าฝีมือของมึงจะเหนือกว่ากู
พูดจบ ชิดก็บุกทะลวงขุนโจรด้วยเท้าขวาเต็มเหนียว เสือใบป้องปิดไว้ได้ การต่อสู้ของสองเสือได้เป็นไปอย่างดุเดือด โต๊ะเก้าอี้ล้มระเนระนาด ธิดาร้องตะโกนสั่งให้บริวารของหล่อนช่วยกันเก็บโต๊ะเก้าอี้เข้าไปไว้ริมห้อง สมาชิกมังกรดำต่างยืนห้อมล้อมมองดูเสือใบกับชิด ซึ่งต่างฝ่ายต่างยังไม่เพลี่ยงพล้ำกัน หมัดขวาของเจ้าชิดทำให้ขุนโจรผงะหงายเซไปติดผนังห้อง เจ้าชิดกระโจนเข้าซ้ำ แต่แล้วศอกหน้าของเสือใบก็กระแทกปังเข้าให้ ถูกเหนือตาขวาของชิดแตกเป็นแผลฉกรรจ์ ชิดบ้าเลือดแล้ว เข้าต่อสู้อย่างไม่คิดชีวิต มันเป็นการต่อสู้ครั้งสำคัญยิ่งของเขา สมุนโจรตื่นเต้นไปตามกัน การชกสกัดที่หน้าท้องและชายโครงทำให้ชิดอ่อนกำลังลงมาก และต้องเพิ่มความระมัดระวังตัวขึ้นอีก ครั้งหนึ่ง หมัดตรงขวาของเสือใบกระแทกถูกปากครึ่งจมูกครึ่งของเจ้าชิดอย่างถนัดใจ ร่างอันสูงใหญ่ของชิดเซแซดแซดไปปะทะโต๊ะตัวหนึ่ง ชิดคว้าขวดแม่โขงขึ้นมาถือไว้ แล้ววิ่งเข้ามาเงื้อขวดเหล้าขึ้นสุดแขน แต่ก่อนที่เขาจะประเคนขวดเหล้าลงบนศีรษะขุนโจร เท้าขวาของเสือใบก็ถีบลงยอดอกชิดอย่างถนัดใจ เจ้าชิดล้มลง ก้นกระแทกพื้นด้วยกำลังแรงของเท้า ขวดเหล้าในมือหลุดกระเด็นเข้าไปใต้โต๊ะ เหมือนกับพยัคฆ์ร้ายที่ได้รับบาดเจ็บจากเขี้ยวเล็บของศัตรู ชิดรวบรวมกำลังลุกขึ้น คว้าเก้าอี้ตัวหนึ่งเงื้อขึ้นทุ่มโครมไปยังร่างคู่ต่อสู้ เสือใบก้มศีรษะหลบแล้ววิ่งเข้าประจันบานเจ้าชิดทันที เขาชกขวาเต็มเหนียว เจ้าชิดถูกหมัดเด็ด เซเข้าไปชนบังตาห้องสมุด แล้วหลุดเข้าไปในห้องล้มครืน ชิดผุดลุกขึ้นมาอีก ผลักบังตาออกมา คราวนี้ทุกคนแลเห็นเจ้าชิด ถือมีดชายธงกระชับมั่นไว้ในมือข้างขวา ใบหน้าของชิดดุร้ายที่สุด เรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไง ติดตามรับฟังกันต่อได้ในตอนหน้าค่ะ ขอได้รับความขอบคุณจากทีมงานบ้านนิยายนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ